และต้อนรับการมาเยือนของปาทูขนอง
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่การบันทึกเทปการแข่งขันฟุตบอล
เจนิฟูดสมุทรสงครามเอฟซี ขอเสียงตบมือนะครับให้กับสุภาพบุรุษทั้งสองทีม
ไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสอง ครับ วันนี้ครับเรานำคุณผู้ชมมากันที่สนาม ที โอ ที Stadium แจ้งวัฒนะนะครับ แล้วก็เก็บบอลได้ด้วยซานตาน่าโยกหนีมาดื้อๆครับ แล้วก็เปิดเข้ามาแล้วก็ขึ้นไปโหม่งเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหออกนำเร็วเหลือเกินครับ ที โอ ที เอส ซี จากทางด้านธนากรแดงทองครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นประตู
โมฮัมเหม็ดบาเซอร์จ่ายมาประกิติพร้อมหลุดเข้าไปแล้วโดนเตะครับ ผู้ตัดสินว่ายังไงเรียบร้อยครับ เป็นลูกโทษที่จุดโทษแล้วก็น่าจะเป็นใบเหลืองที่สองของทางด้านชัยวุฒิวัฒนะด้วย ต่างฝ่ายต่างรวบรวมสมาธิคาวามูระวิ่งเข้ามาแล้วก็กดลูกนี้ไม่มีเหลือครับ
ทีโอที ทีโอที
สองประตูต่อศูนย์นาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับ
ทีโอทีเอส ซี
คาซาฮิโร่สวยประกิตเนี่ยมองไม่มีใครเติมขึ้นมาก็ยิงเองแล้วก็เรียบร้อยครับ
ผู้ทำ
สามประตูต่อศูนย์เอาจนได้ครับประกิตดีพร้อม เล่นดีมานานนะครับในช่วงของครึ่งเวลาหลัง
ทีโอที ทีโอที
แล้วก็จบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาด แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
ครับการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับหลังจากนะครับครบเก้าสิบนาทีนะครับทีโอทีเอสซีครับชนะเจนิฟูสมุทรสงครามนะครับ
ที่สนาม ทีโอทีสเตเดียมแจ้งวัฒนะนะครับ ทีโอทีเอสซี
เอฟ ซี ไป สามประตูครับทีโอทีครับขอเสียงตบมือดังๆครับ
เปิดบ้านประเกต แก้ววิมลต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
ให้กับนะครับ เจนิฟูสมุทรสงครามเอฟซีครับขอเดินทาง
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับนะครับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยนะครับและวันนี้ขอขอบและ